สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่างเช่นเดิมเป็นดวงรายเดือนนะคะ ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าถ้าท่านใดไม่อยากฟังตัวต้นคลิป สามารถกด skip ข้ามนะคะ กิ่งฟ้าจะแปะ time stamp เอาไว้ใต้ description เขียนนาทีเอาไว้ตรงหน้าคลิปอีกต่างหาก YouTube เลื่อนได้นะคะ เพราะบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ฟังอะไรเลยนะคะ มันจะเป็นคอมเมนต์ส่วนน้อยมากๆนะคะ ว่าทำไมต้องเกริ่นเยอะแยะมากมายต้นคลิปจำเป็นจะต้องเกริ่นและต้องบอกเป็นประจำนะคะอันนี้เป็นหลักการของกิ่งฟ้านะคะ ต้องทำแบบนี้นะอ่ะฉะนั้นแต่ถ้าใครแบบว่ารู้สึกว่าอยากฟังชิลๆสบายๆนะคะอ่าไม่ได้รีบร้อนอะไรก็สามารถฟังต่อเนื่องทั้งคลิปของกิ่งฟ้าได้เลยนะคะ คลิปนี้จะเป็นดวงรายเดือนนะคะสำหรับ สิบสอง ราศีที่กิ่งฟ้าแยกแต่ละคลิปนะคะ เป็นประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า เรียกว่าเป็นสงกรานต์ Days นะคะหรือปีใหม่ไทยนั่นเองนะคะ มันอาจจะแปลกใจตรงที่ว่าทำไมกิ่งฟ้ามาเห็นหน้าอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าปกติแล้วถ้าดวงรายเดือนจะมีแต่มือกับไพ่อะไรเงี้ยค่ะ กิ่งฟ้าก็ขออนุญาตนะคะทำสลับไปสลับมาแล้วแต่ความเหมาะสมนะคะ แล้วก็แล้วแต่จังหวะด้วยนะคะ เพื่อที่ตัวกิ่งฟ้าและตัวคุณจะได้ไม่เบื่อนะคะ ในการดูคลิปหรือกิ่งฟ้าในการทำคลิปด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็กิ่งฟ้าก็อยากจะมาอวยพรในปีใหม่ไทยนี้ขอให้ทุกท่านที่ดีกับกิ่งฟ้านะคะ เป็นแฟนช่องที่ดีหรือว่าอาจจะเพิ่งมาติดตามกันใหม่ๆ แล้วก็ดีกับกิ่งฟ้ามากขอให้ทุกท่านพบเจอแต่ความราบรื่นราบเรียบนะคะ มีชีวิตที่มีความสุขนะคะ ทั้งกายและใจทั้งตัวคุณและครอบครัวของคุณนะคะ ขอให้คุณได้รับกำลังใจดีจากคลิปนี้ไปนะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นดูตรงนี้เพื่อให้เป็นกำลังใจเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะคะ ถ้าพี่ไพ่หรือกิ่งฟ้าเรียกว่าเป็นครูบาอาจารย์ หรือว่าบางคลิปที่จะมีพี่หินเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ให้กับทุกท่านเนี่ยต้องการที่จะเตือนหรือบอกกล่าวอะไร กิ่งฟ้าก็จะทำนายตามพลังงานพี่ไพ่ตามนั้นเลยนะคะ กิ่งฟ้าก็เชื่อว่าคุณจะได้รับกำลังใจข้อคิดเล็กๆน้อยๆจากกิ่งฟ้าหรือจากพลังงานไพ่กลับไปนั่นเองนะคะ กิ่งฟ้าก็ถือว่าเป็นกำลังใจก่อนบลูทูธผ่าน YouTube ตรงนี้สม่ำเสมอในทุกๆคลิปนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่อาจจะอยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะ บางคนโอเคกับ normal speed แบบนี้ไม่ต้องปรับ แต่ถ้าคุณอยากจะให้มันเร็วขึ้นให้มันช้าลงมันทำได้หมดเลย YouTube จะมีฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณนะคะ กดคลิกเข้าไปเขียนกดตรง playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้า สามารถปรับเร็วปรับช้าได้หมดเลยแล้วแต่เรานะคะ เพราะมันจะเป็นคอมเมนต์ส่วนน้อยมากๆค่ะ ที่กิ่งฟ้าแบบต้องบอกเป็นประจำนะคะว่าพูดแบบเร็วเกินไปนู่นนี่เนี่ยคือกิ่งฟ้าต้องแจ้งแบบนี้ว่ากิ่งฟ้าทำคลิปมา ปีนี้เข้าปีที่เก้าแล้วค่ะ แล้วกิ่งฟ้าก็เป็นตัวเองมาโดยตลอดนะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ แล้วกิ่งฟ้าสะดวก แล้วก็มันเป็น character มันเป็นแนวทางในการทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าเป็นแบบนี้ค่ะ กิ่งฟ้าเลยสะดวกใจแบบนี้ แล้วก็ถ้าสมมติให้ปรับช้าลงหรือเป็นแบบอย่างอื่นอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ตัวตนของกิ่งฟ้า แล้วสุดท้ายกิ่งฟ้าก็จะกลับมาเป็นแบบนี้เหมือนเดิม ฉะนั้น YouTube มันปรับได้ก็ให้ปรับตรงนั้นไปนะคะ แต่ถ้าบางคนแบบว่าที่โอเคแบบเนี้ยก็ไม่ต้องปรับ แล้วก็ฟังต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ก็ดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แบบหลายๆท่านแบบยังฟังกิ่งฟ้าต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใครที่สนับสนุนกิ่งฟ้าทุกช่องทางหรือว่าดีกับกิ่งฟ้ามาโดยตลอด กิ่งฟ้าก็ขอให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไปเลยนะคะ <laughs> โอเค เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า นะคะ เรามาดูดวงโดยภาพรวมกันเลยดีกว่านะคะทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาดู guideline ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยดูเจาะลึกในแต่ละเรื่องไปเลยนะคะอ่า openness drive acceptance embrace โอเคค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โดย guideline ก่อนละกันนะ พลังงานของคุณนะคะ ที่กิ่งฟ้าเห็นนะ บางท่านเนี่ยในเดือนนี้เนี่ย มันมีคำเตือนก่อน ขอเตือนก่อนละกัน อย่าใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิตค่ะ เพราะไพ่มันขึ้นบางทีต้องระวังในเรื่องอารมณ์ที่มันจะสวิง หรือบางคนอาจจะบอกว่าอารมณ์ไม่ได้สวิง แต่สถานการณ์มันพาให้มันมันเป็นไปอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กิ่งฟ้าเลยบอกว่าพยายามควบคุมสติหน่อยละกันนะ แต่บางคนบอกว่าเราสามารถที่จะควบคุมสติได้ กิ่งฟ้าดีใจด้วยเราเป็นมนุษย์เหนือดวงเนาะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นแค่บอกว่าบางทีแบบมันอาจจะแบบทำตามอารมณ์ หรือว่ามันอาจจะมีแบบบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนเป็นบททดสอบทางจิตใจเข้ามาอยู่บ้าง แต่ถ้าไม่เช่นนั้นมันจะเป็นอีกมุมนึงว่าในเดือนนี้คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์ไอเดียค่อนข้างดี แล้วก็มันอาจจะแปลว่าคุณต้องใช้การจินตนาการ หรือว่าใช้สติและปัญญาเยอะมากพอสมควร หรือใช้หลักวิชาการเยอะเหมือนกันด้วยในเวลาเดียวกัน แต่คุณเองก็จะแปลว่ามีความโดดเด่น มีความดาวเด่นในสิ่งที่คุณกระทำอยู่นะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าช่วงนี้คุณจะได้แสดง แสดงศักยภาพ เหมือนประหนึ่งว่าได้ show off ศักยภาพ ได้โชว์ความสามารถเต็มที่มากขึ้นกว่าเดิม หรือว่าอาจจะแปลว่ามีมีมีชื่อเสียงมากขึ้นในสายงานที่คุณทำ เป็นชื่อเสียงในทางที่ดีนะคะ พลังงานขึ้นการพัฒนาการปรับเปลี่ยน การเดินไปข้างหน้าการก้าวกระโดด และเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นนะคะ บางท่านอาจจะแปลว่าต้องทำอะไรหลากหลายอย่าง ช่วงนี้คือมันเหมือนกับว่างานราษฎร์งานหลวงฉันต้องทำหมดจัดการหมดเลย ต้องดูแลหลากหลายด้าน ดูแลหลากหลายฝ่ายมากๆเลยนะคะ แต่กิ่งฟ้าก็เชื่อว่าคุณจะจัดการทุกอย่างได้อยู่หมัดแน่นอนนะคะ ถ้าเรายิ่งปฏิบัติดีกระทำในสิ่งที่ดีไพ่ขึ้นเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณ กิ่งฟ้าบอกเสมอว่าทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหมดค่ะแต่อยู่ที่ว่าถ้าใครปฏิบัติดีกระทำในสิ่งที่ดี จะทำให้คุณเองอะค่ะมีวันที่ดีราบรื่นราบเรียบ
นะคะ มันก็จะมีอะไรบางอย่างที่มาแบบคอยผลักดันคอยช่วยเหลือแบบลับๆละกันนะ <laughs> แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะแต่ถ้ามองในแง่ของความเป็นจริง ก็คือแปลว่ามีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูเป็นที่รักเป็นที่เมตตานั่นเองนะคะอ่าแล้วคุณเองอาจจะมีโอกาสได้ไปร่วมงานมงคล งานบุญ หรือคุณอาจจะมีงานบุญหรืองานมงคลเองก็เป็นได้นะคะ บางท่านถ้าคิดจะออกรถหรือว่า จะแบบซื้อที่ดินซื้อบ้านอะไรเงี้ยค่ะหรือหรือพยายามที่จะปล่อยเช่าก็มีโอกาสเพราะว่าจริงๆดวงจะค่อนข้างโดดเด่นเรื่องพวกอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยหรือมรดกตกทอดหรือของชิ้นใหญ่ๆนะคะหรือว่ารถก็ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วพลังงานก็ขึ้นว่าถ้าสมมติว่าคุณอยู่ในช่วงของการแข่งขันอะไรสมมติแข่งขันสอบหรือว่าแข่งการทำคะแนนหรือว่าบางคนอาจจะทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการแข่งขันเลยเป็นนักกีฬาเป็นต้นอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพหรือว่าจะไปแข่งประกวดอะไรต่างๆนะคะมีโอกาสได้รับชัยชนะค่อนข้างสูงมากเลยแต่ก็อยู่ที่ความพยายามของเราด้วยนะคะมันอยู่ที่ ที่ความตั้งใจของเราอีกส่วนหนึ่งแต่ไม่ว่าผลจะออกมาดีไม่ดีถ้าเราทำเต็มที่ถือว่าดีทั้งหมดค่ะกิ่งฟ้าขอส่งกำลังใจให้คุณนะคะผ่าน YouTube ตรงนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ Seven of Pentacles Four of Swords Two of Cups Seven of Wands Two of Pentacles King of Swords โอเค พลังงานเป็นยังไงบ้าง พลังงานนะคะจะชัดเจนว่าคุณเองจะต้องทำอะไรหลากหลายด้านจริงๆ เหมือนกับว่าไม่ควรทำอย่างเดียวอ่ะประหนึ่งว่าในหนึ่งอาชีพคุณต้อง multitasking คือทำอะไรทุกทุกอย่างแบบทุกหน้าที่จนคนเอ๊ะถามคุณทำตำแหน่งอะไรกันแน่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือมันทำทุกตำแหน่งมากๆจริงๆ แล้วแต่บางคนอาจจะบอกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจนะต้องดูหลากหลายฝ่ายอ่ะมันก็ถูกต้องมันก็ต้องเป็นเช่นนั้นแต่บางคนอาจจะแปลว่ามีงานหลักมีอาชีพเสริมอย่างเงี้ยยิ่งดีนะคะมันเหมือนไม่ควรทำหนึ่งอย่างไพ่เลยบอกว่าเหมือนเป็นหนึ่งจับปลาสองมือทำงานหลากหลายด้านแต่มันมีความมั่นคงนะคะแต่ช่วงนี้ให้เรามาระวังในเรื่องคำพูดคำเจรจาหรือว่าบางทีบางครั้งความคิดเห็นอะไรบางอย่างมันอาจจะแบบไม่ค่อยลงตัวกันแต่ถ้ามองในแง่มุมที่ดีมันแปลว่าประชุมกันเยอะพยายามหา ไอเดียระดมหาจุดตรงกลางหาความความถูกต้องตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกับว่าช่วงนี้เลยบอกว่าอาจจะต้องพบปะผู้คนเยอะเหมือนกันอ่าหรือว่าต้อง เหมือนถ้าถ้ามองในอีกแง่นึงคืออาจจะมี connection เพิ่มก็ได้นะคะแต่มันอาจจะมีบางเรื่องที่รู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจเราคือชีวิตของมนุษย์เราทุกคนมันไม่สามารถราบรื่นราบเรียบได้เสมอนะคะฉะนั้นถ้าคุณเจอความผิดหวังถือซะว่ามันคือบททดสอบให้กับเรานะคะทำให้เราแข็งแกร่งไปอีกขั้นหนึ่งนะคะถ้าเราผ่านพ้นตรงนี้ไปแล้วไม่ต้องกลัวนะคะทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่แล้วเป็นทุนเดิมแต่บางท่านนะคะในเรื่องการทำงานบางท่านอาจจะมีการที่แบบลงทุนทำอะไรบางอย่างหรือ plan ที่จะทำอะไรบางอย่างมันเหมือนเป็นการวางแผนเป็นการแบบว่าระดมความคิดอ่าเป็นไปได้เหมือนกันนะคะแล้วไพ่ก็ขึ้นว่าอ๋อถ้าใครทำพวกอสังหาริมทรัพย์ดีจริงๆค่ะดวงจะขึ้นนะคะหรือเป็นนายหน้าขายที่ดินอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของชิ้นใหญ่ๆนะคะหรือว่าบางคนอาจจะแปลว่าทำธุรกิจนะคะเป็นของตัวเองจะขยับขยายก็สามารถทำได้นะคะถ้าเราแบบวางแผนดีๆก็ถือว่าทำได้ แต่ช่วงนี้คุณเองนะคะจะต้องลงมือทำเองทุกแทบทุกอย่างค่ะสมมติคุณเป็นเจ้าของธุรกิจเราเองอาจจะต้องไปดูแลทุกด้านด้วยตัวของตัวเองเป็นหนึ่งว่าเราไม่สามารถทิ้งงานให้กับผู้อื่นได้เสมอหรือว่าทิ้งงานให้กับลูกน้องได้เสมอนะคะบางท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้อาจจะต้องไปล่วงรู้หรือว่าไป เขาเรียกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นความลับของบริษัทที่เราไม่สามารถเปิดเผยได้หรือว่าเราอาจจะไปรู้เรื่องราวอะไรบางอย่างมานะคะทำให้เราต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างใหม่เช่นเดียวกันอันนี้มันอาจจะไม่ใช่ทุกคนจะต้องเจอแบบที่กิ่งฟ้าพูดนะแต่มันก็มีโอกาสอยู่บ้างนะคะและไพ่ขึ้นว่าการทำงานจริงๆกิ่งฟ้ากลับมองว่ามันราบรื่นราบเรียบนะมันก็ไปได้เรื่อยๆของมันนะคะถือว่ามันไม่มีอะไรที่น่าหนักใจขนาดนั้นแต่มันอาจจะมีบททดสอบเล็กน้อยเข้ามาแต่บางคนอาจจะบอกว่าเจอคนที่ทำให้อึดอัดอยู่บ้างจำไว้เสมอนะไม่มีอะไรที่แบบได้ดั่งใจเราร้อยเปอร์เซ็นต์เขาอาจจะไม่ชอบเราเราอาจจะไม่ชอบเขาหรือบางทีบางครั้งเราต้องทำงานให้ได้กับทุกคนถึงแม้เราจะไม่ชอบเขาแค่ไหนมันคือความ professional การใส่หัวโขนในการทำงานทำงานให้ได้กับทุกคนให้ได้นะคะแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะคือถ้าคนคนนั้นนะคะทำให้เรารู้สึกอึดอัดมากๆแต่เราต้องทำงานด้วยกับเขาเราแค่ทำในหน้าที่ของเราถ้าจบจากการทำงานไม่ต้องไปยุ่งเรื่องส่วนตัวกันทางใครทางมันอืมนะคะแล้วก็ช่วงนี้พยายามมีสมาธินะเพราะว่าคุณเองน่าจะต้องมีงานอะไรบางอย่างที่มันต้องทำงานอย่างละเอียดต้องรอบคอบให้มากขึ้นเท่านั้นเองนะคะแต่ทุกอย่างนะคะมันจะเกิดขึ้นแบบอย่างรวดเร็วแล้วก็จบลงอย่างรวดเร็วมันแปลว่าอาจจะมีโปรเจกต์ที่เข้ามาแบบต้องรีบทำต้องรีบจบงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันแบบแบบมันถึง due date แล้วจะต้องทำให้มันสำเร็จอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็คือสำเร็จแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องการเรียนการศึกษานะคะเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะ การเรียนนะคะกิ่งฟ้ากลับมองว่าดีค่ะมีคน support คุณดีไม่ว่าคุณจะเรียนเพื่อเรียนต่อ ปริญญาหรือว่าเรียนเพื่อไปสอบหรือว่าเรียนต่อต่างประเทศหรือว่า ไปเรียนเพื่อเป็นงานอดิเรกหรือเรียนเพื่อต่อยอดในธุรกิจทุกการเรียนในช่วงนี้เด่นมากๆดีมากๆเรียนรู้เพิ่มเติมได้เลยนะคะถ้าเราแบบมีเวลาหรือว่ามันมันมันเป็นสิ่งที่เรากำลังเรากำลังทำอยู่คือบางคนก็กำลังศึกษามหาลัยอยู่อย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสสอบผ่านสอบได้ดวงขึ้นค่ะสำหรับเรื่องการเรียนใช้ได้ค่ะหรือว่าอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือหรือถ้าเราแบบไม่เข้าใจอะไรต้องถามนะต้องขอความช่วยเหลือก็จะมีคนช่วยเหลือเราค่ะไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์หรือเพื่อนร่วมชั้นได้หมดเลยนะคะหรือเราอาจจะต้องไปช่วยเหลือเพื่อนก็ได้นะคะถือว่าเป็นการช่วยเหลือแบ่งปันความรู้กันละกันเนาะมันจะยิ่งแบบเรายิ่งให้เรายิ่งได้ค่ะแต่ต้องแบบไม่เดือดร้อนเท่านั้นเองแต่เรื่องวิชาความรู้กิ่งฟ้ามองว่าบางทีถ้ามันช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือกันไปนะคะสำหรับในเรื่องของการเงินค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ The Magician ค่ะ The Hangman ใช้เงินเก่งนะเราเนี่ย <laughs> The Star มีมามีออกรั่วไหลเหมือนกันนะคะบอกได้คำเดียวว่าใช้เงินไปกับกิเลสเยอะมากนะคะในเดือนนี้ฉะนั้นเราดูดวงเพื่ออะไรคะอยู่เหนือดวงอ๋อ เราต้องระวังและเดือนเมษาใช้เงินเก่งมาก แต่ถ้ามองอีกมุมนึงบางคนอาจจะบอกใช้เงินไปกับการท่องเที่ยว หรือใช้เงินไปกับแบบเหมือนแบบเป็นพักพักผ่อนยาววันหยุดยาวอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องใช้เงินเยอะ หรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายหลากหลายด้านอะไรเงี้ยค่ะหนึ่งอย่างก็คือหาเงินได้เยอะเก็บเงินให้ดี ไม่ใช่ว่าหาเงินได้เยอะแล้วก็ใช้สิ้นเปลืองจนมากเกินไป หรือเกินความจำเป็น แต่บางคนอาจจะใช้เงินไปกับการเปย์ เปย์เปย์เปย์คนรัก เปย์คนที่เรากำลังคุยอยู่ หรือว่าเปย์สรรพสัตว์เลี้ยง หรือว่าเปย์บุตรลูกอ่าถ้ามันเป็นความจำเป็นก็ไม่ว่ากัน แต่ขอเตือนละกันว่าเรื่องกิเลสของคุณเดือนนี้เยอะมาก ความอยากได้อยากมีในหลาย ๆ อย่างอะค่ะ คือเงินเรามีเท่านี้แต่เราจะใช้แบบมหึมาก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ถามว่าเดือดร้อนไหม ถ้าเราใช้เงินอย่างมีสติก็ไม่เดือดร้อนนะ เตือนได้แค่นี้นะคะ แต่เงินบางท่านนะคะ อาจจะได้มาจากมรดกตกทอด หรือว่าอาจจะสืบทอดหรือได้บางสิ่งบางอย่างล้ำค่ามาก็เป็นได้นะคะ แต่บางคนถ้าทำหลากหลายอาชีพอยู่แล้วเงินเข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทางนะคะ ก็จะแปลบางคนนะเผลอๆแบบงานอาชีพรองของคุณอาจจะได้มากกว่าอาชีพหลักก็ได้ในช่วงนี้นะคะ แต่ก็มีคำเตือนว่าระวังนิดนึงว่าอย่าให้ใครมาหลอกลวงหรือหักหลังเราได้นะคะ ในเรื่องการเงินคุณอย่าไปคลิกลิงก์แปลก อย่าไปลืมของมีค่าไว้ที่สาธารณะ แล้วก็ที่สำคัญคืออย่าใจดีมากจนใจหายอะค่ะ ใจดีใจดีมากมันก็เดือดร้อนตัวเราอะค่ะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเองนะคะ ระวังนิดนึงในเรื่องแบบความใจดี อันนี้คือเตือนเอาไว้เลยนะคะอืม ใจดีอ่ะใจดีให้ถูกคน ไม่ใช่ว่าใจดีแบบจนกระทั่งแบบเรามาคิดโอ้ให้เขาหยิบยืมตังไปแล้ว ใครใครที่กระทำเขาตัวคุณให้เองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องกลับย้อนกลับมาดูนะคะ ถ้าเดือดร้อนไม่ต้องจะคิดว่าแบบไม่ไม่น่าได้คืนแน่ๆเลย ถ้าเราแบบว่าอยากจะให้เขาก็ถือว่าทำบุญไป แต่ถ้าเราบอกว่าเออคิดว่าคนนี้ไม่ได้ได้คืน ก็เชื่อเซนส์ของตัวเองเถอะนะคะสำหรับความรักความรักคนโสดสนิทค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ Nine of Cups ขึ้นมานะคะ Page of Cups มีโอกาสนะคะที่จะมีคนเข้ามานะคะ Nine of Wands แต่ตัวเราเองลึกๆแล้วอะค่ะขี้เกียจคุยหรือว่าอาจจะยังแบบยังอยู่ในช่วงระหว่างการเลือกก็ได้ มีอาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะคะถามว่ามีเสน่ห์ไหมคุณมีเสน่ห์นะคะในเดือนนี้อาจจะมีคนเข้ามาในเชิงถ้าเริ่มจากความเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นเพื่อนของคุณนั่นแหละที่อาจจะแบบที่เราชอบหรือเราหรือเขามาชอบเราก็ตามอะไรเงี้ยถ้าเริ่มจากความเป็นเพื่อนมีโอกาสที่จะพัฒนากันสูงมากๆในอนาคตแต่ ถ้าถ้าตัวเราไม่ได้เปิดใจอะค่ะมันก็ยังไปต่อกับใครไม่ได้นะมันอยู่ที่ตัวเรา ถ้าเรายังไม่พร้อมไม่ผิดค่ะไปลุยเรื่องอื่นก่อนงานเงินเรียนเต็มที่เลยนะคะไม่มีงานไม่มีเงินลำบากนะคะกิ่งฟ้าจะพูดเสมอในหลายๆคลิปเนาะแต่ไพ่อะขึ้นว่ามันเหมือนกับไพ่มันขึ้นแบบลักษณะ choice อะมันเหมือนกับว่าจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคนแต่บางคนนะมันอาจจะแปลว่าลึกๆแล้วลึกๆในใจบางคนนะไม่ใช่ว่าทุกท่านนะเพราะนี่ทำนายภาพรวมคือกว้างนะคะต้องเข้าใจกิ่งฟ้านิดหนึ่งนะไพ่มันขึ้นว่ายังไม่สามารถลืมคนเก่าได้ หรือว่ายังมีคนเดิมๆคนเก่าๆที่อยู่ในใจ แต่ถ้ามองอย่างเงี้ยมุมนึงบางคนอาจจะบอกว่าสเปคเราก็เหมือนสเปคเดิมๆอะค่ะ เหมือนคล้ายๆคนเดิมๆคนเก่าๆ หรือว่ามันอาจจะแบบสเปคเดิมไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ย แต่บางคนอาจจะบอกว่าไม่เคยมีแฟนเลยอ่าแต่มันจะเป็นแบบแนวลักษณะงานแบบแบบเขาเรียกว่าแบบเดิมอะไม่ใช่งานเดิมแบบลักษณะแบบแนวสเปคแบบเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นได้ แต่บางคนอาจจะมีโอกาสที่จะมีรักต่างวัยหรือว่าอายุน้อยกว่าเราอะเข้ามาก็เป็นได้นะคะอ่ะก็ขอให้คุณพบเจอคนดีๆคนไม่ดีขอให้มีเหตุต้องออกไป เรามาดูคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือจะชัดเจนไหมไพ่ยังขึ้นว่ายังไม่ชัดเจน หรือว่าลึกๆแล้วความรู้สึกอะค่ะมันยังเก็บเอาไว้อยู่ หรือว่ายังไม่กล้าเปิดเผย หรือว่ากลัวเปิดเผยจะมีปัญหาตามมา หรือว่ากลัวจะแบบไม่ได้คำตอบตามที่เราต้องการ มันเป็นยังเป็นเหมือนเก็บซ่อนลึกเอาไว้อยู่ หรือว่ายังกำลังดูใจกันอยู่ หรือว่ามันยังไม่สามารถเปิดเผยออกมาได้ หรือยังไม่สามารถให้สถานะกันได้ ฉะนั้นยังคลุมเครืออยู่นะคะ ไม่ชัดเจนสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้วเป็นไงนะคะ The Emperor ขึ้นมาค่ะ Six of Pentacles อืม The Sun ดีมากค่ะ ความรักดีมากๆ สดใสมากๆ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะค่ะ The Sun ขึ้นมาแล้วไพ่อื่นๆนะคือรักที่มั่นคง แล้วก็ต่างคนต่างช่วยกันสร้างอนาคต หรือว่าต่างคนต่างช่วยกันทำมาหากินจะยิ่งดีนะคะสำหรับคนที่มีคู่รักมั่นคง รักดีมากๆ มีความสุขมากๆในเดือนนี้นะคะสำหรับคนที่แต่งงานก็เช่นเดียวกัน แต่แค่ว่าคนที่แต่งงานต้องพยายามเพิ่มความหวานกันนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้บางทีอาจจะแปลว่าบางคนแบบทำงานเต็มที่ บางทีไม่ค่อยมีเวลาในการสวีทหวานแหววขาดแบบการทำหน้าที่สามีภรรยานิดหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ฉะนั้นเลยบอกว่ากระชับความสัมพันธ์กันนิดนึงด้วยละกันนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ Six of Wands ขึ้นมาค่ะ uh, Ten of Pentacles ขึ้นมา แล้วก็ Ten of Wands ขึ้นมา Office Syndrome ปวดคอบ่าไหล่ระวังนิดนึง แล้วก็ระวังเรื่องน้ำหนักขึ้น เรื่องอาหารการกิน หรือว่ากรดไหลย้อน หรือว่าการที่ทานอาหารมากเกินไปนะคะ หรือบางคนอาจจะแบบทานน้อยเกินไปอะไรเงี้ย มันไม่พอดีอะไรเงี้ย อ่า ฉะนั้นระวังนิดนึงด้วยละกัน หรือไขมันในเส้นเลือดอุดตันนะคะอ่า แล้วก็ให้ระมัดระวังคือที่สำคัญเลยคือบางทีมันปวดร้าวกล้ามเนื้อต่างๆ มันทำให้แบบว่าบางทีมัน บางคนอายุเยอะขึ้นนะคะ อย่างกิ่งฟ้าก็เป็นนั่งนานมากเกินไป นั่งผิดท่านอนผิดท่า โอ้โห บางทีคอตกหมอนระวังนิดนึงด้วยละกันนะคะเอ่อก็ไปกายภาพหรือว่าไปนวดหน่อยก็ดีนะ บางคนบอกว่าขาดไม่ได้เลยค่ะอาจารย์ต้องนวดค่ะอะไรเงี้ย มันปวดมากอะไรเงี้ย เดี๋ยวสามสิบรู้เรื่องนะคะ กิ่งฟ้าเลยสามสิบมาไกลมากแล้ว ไม่ไหวจริงๆ บางทีปวดก็ปวดจริงๆอะค่ะ มันก็จะต้องแบบทานยาหรืออะไรเงี้ย รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีนะคะ แต่ถ้าบางคนบอกว่าตอนนี้ยังไม่เกิดขึ้นระวังเอาไว้หน่อย <laughs> อะไรก็ไม่แน่นอนเนาะสำหรับเรื่องการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณ บางคนอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีกับเรา หรือคนที่แบบมีพระคุณต่อเราอ่ะอย่าลืมดีกับพวกเขากลับมากๆนะคะ แต่ทุกอย่างต้องทำเท่าที่เราไหวค่ะกิ่งฟ้าเข้าใจเพราะแต่ละคนเจอสถานการณ์ไม่เหมือนกันเนาะอ่ากิ่งฟ้าก็มีหน้าที่บอกเฉยว่าถ้าเขาดีกับเราให้ดีกลับ แต่ต้องทำโดยที่เราไม่เดือดร้อนอ่าประมาณนี้นะคะ จงทำในสิ่งที่ไม่ทำให้ผู้อื่น หรือตัวเองเดือดร้อน แค่นั้นจบเลยอ่ะถัดไปทำบุญนอกบ้านทำอะไรดีนะคะ เรามาดูกัน การทำบุญนะทำได้ทุกรูปแบบเลยไม่จำกัดเนาะแต่อันนี้คือกิ่งฟ้าแค่จะดูเพิ่มเติมว่าในเดือนนี้ทำกับอะไรแล้วดีนะคะพลังงานนะคะจะพูดว่าให้ทำบุญอะ ทำบุญอะไรที่คือสมมติว่าอ่าอย่างเมษายนเนาะอ่ามันมีวันสำคัญคือวันสงกรานต์ใช่ไหมคนนิยมทำอะไรคะทำบุญตักบาตรถวายสังฆทานทำบุญไปเดินทางไปทำบุญที่วัดอะไรเงี้ยได้หมดเลยแต่เหมือนเป็นพลังงานขึ้นทำงานเอ่อทำบุญตามเทศกาลต่างๆหรืออีกทางนึงนะคะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลอุปกรณ์การแพทย์หรือว่าผู้ป่วยติดเตียงต่างๆแล้วก็ทำบุญลงศพก็ได้ผ้าห่อศพศพและญาติเอาไปบริจาคก็ดีนะคะอ่ะมันจะยิ่งดีต่อตัวเรานะนอกนั้นก็แล้วแต่เราค่ะจริงๆอ่ะทำบุญได้ทุกรูปแบบจริงๆสำหรับชาวราศีธนูยิ่งทำคุณยิ่งได้แต่ต้องทำโดยที่เราไม่เดือดร้อนนะคะหนึ่งบาทก็คือบุญถ้าเราจำทำด้วยใจสูงและจิตบริสุทธิ์ในการทำแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของการสวดมนต์ทำสมาธิก็ดีมากๆถ้าเราทำได้มันจะยิ่งดีการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอ แล้วก็ สวดพระคาถาเงินล้านเพิ่มสักประมาณ เก้าถึงสามสิบ จบต่อวันเป็นบทเสริมเนาะแล้วก็นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสาม นาทีจะดีมากๆสำหรับชาวราศีธนูถ้าคุณทำคุณก็ได้ใครทำก็ได้เท่านั้นเอง แต่ถ้าเราไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็ลองหากิจกรรมทำทำอย่างอื่นให้แบบเกิดสมาธิได้ฟังเพลงปรับสมาธิออกกำลังกาย social detox ละจากสื่อออนไลน์ไปอยู่กับธรรมชาติบ้างไปทำอย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะดีต่อสุขภาพจิตสุขภาพใจของเราสำคัญมากๆคือจิตนะคะสำคัญมากๆคือสมาธิกิ่งฟ้าเตือนตั้งแต่ตอนต้นคลิปเลยก็ยันตอนนี้ก็ยังเตือนอยู่นะคะให้ระวังตรงจุดนี้ด้วยละกันอืม แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะถ้าสมมุติว่า ถ้าเป็นไปได้นะอันนี้ขอพูดเพิ่มเติมอีกนิดนึง ถ้าคุณมีสิ่งของอย่างเช่น เสื้อผ้าเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้วหรือว่ารู้สึกว่าสภาพนางฟ้าสภาพดีมากนำไปบริจาคให้กับผู้อื่นอย่างกิ่งฟ้าขอโทษที่ต้องยกตัวอย่างตัวเองนะคะกิ่งฟ้าอยู่คอนโดเนาะอาจจะมีแบบ น้องๆนิติพี่แม่บ้านหรือว่าพี่รปภ หรือว่าคนอื่นๆที่เขาแบบทำงานให้กับเรานะคะถึงแม้เราจะจ่ายส่วนกลางก็ตามเขาก็ทำงานให้กับเรานั่นแหละ นะคะก็ถ้าเขาแบบว่าเออแบบไม่มาอะไรเงี้ยคือกิ่งฟ้าก็จะให้ตลอดบางทีบางอย่างกิ่งฟ้าแบบซื้อมาใส่ไม่กี่ครั้งอะไรเงี้ยแล้วสภาพสวยดีมากกิ่งฟ้าซักแล้วก็ไปให้เขาเขาก็รับมันแล้วแต่คนด้วยนะคะก็ต้องถามเขาด้วยเนาะแต่กิ่งฟ้าแนะนำว่านำเสื้อผ้าต่างๆที่เราไม่ได้ใช้แล้วอะค่ะไปบริจาคหน่อยก็ดีเป็นการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็บางคนอาจจะบอกเออเสื้อผ้า เขาเรียกว่าตู้เสื้อผ้ามันเต็มแล้วมันแน่นแล้วเออเอาไปบริจาคก็เป็นการทำบุญที่ดีอีกรูปแบบหนึ่งโดยที่แบบเออเราไม่ได้เสียตังค์แต่เราแค่แบบฝึกในการให้การให้หรือการทำบุญนะคะมันเป็นการลดความตระหนี่ในใจของเรานั่นคือการทำบุญที่แท้จริงอย่าทำบุญแล้วไม่ต้องไปหวังอะไรเขาตอบแทนนะทำบุญแล้วหันหลังกลับพระอาจารย์ของกิ่งฟ้าสอนมาหลายปีมากๆแล้วกิ่งฟ้าก็จำคำนี้ขึ้นใจมาบอกทุกคนเป็นการแชร์ริ่งแล้วกันนะ ทำบุญแล้วหันหลังกลับคือยังไงทำบุญแล้วแบบว่า ทำแล้วทำเลย ไม่ได้ทำแล้วมันมาหวังว่าเขาต้องดีกับเรากลับมาทวงบุญคุณ เราจะไม่มีคำอยู่ในหัวเลยว่าทำบุญคนไม่ขึ้น กิ่งฟ้าจะไม่พูดแบบนั้นเลยเพราะว่ากิ่งฟ้าเลิกพูดคำนี้กับตัวเองมานานมากแล้ว เมื่อก่อนพูดเพราะว่ารู้สึกว่าก็เป็นเช่นนั้นจริง ๆ แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราทำก็คือทำเราไม่ได้หวังอะไรนะคะ ประมาณนี้มันจะทำให้เรามีความสุขขึ้นทำให้เราเจอสิ่งดีๆเหมือนพลังงานเราส่งยังไงออกไปกับสิ่งที่เรากระทำในแต่ละวันเหมือนส่งไปจากจักรวาลยังไง เราก็จะได้สิ่งนั้นกลับมา ฉะนั้นการที่เราแบบพยายามทำสภาวะจิตให้แจ่มใสในทุกๆวันมันจะยิ่งดี แต่กิ่งฟ้าเข้าใจค่ะมันเป็นมนุษย์เนาะกิ่งฟ้ายังเป็นเลยบางทีมันก็เป็นวันแบบดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่พยายาม control จิตของตัวตัวเราเองให้ได้ ไม่มีใครแก้ไขคุณได้นอกจากตัวคุณเองนะคะ ฉะนั้นขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ อะไรที่กิ่งฟ้าเตือนจากพี่ไพ่นะคะ ก็ขอให้เรามาระวังด้วยละกัน ขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าก็จะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้สำหรับท่านใดที่อยากสนับสนุนอีกแบบนึงก็คือกด Store หรือว่าร้านค้าในช่องของ YouTube กิ่งฟ้าได้นะคะ กิ่งฟ้าก็จะมีปักตะกร้า กิ่งฟ้าก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นหรือค่าขนมเล็กๆน้อยๆมากๆนะคะนำมาต่อยอดหรือพัฒนาช่องในการทำต่อไปนั่นเองนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ